คือคุยกันหลายรอบแล้วว่าจะไป DREAM WORLD ตั้งประมาณปีหนึ่งปีสองมั้ง ช่วงทีสิทธ์หาอะไรปล่อยใจทำ ก็ไปเลยวันศุกร์ วันนี้วันที่อะไรเนี่ยแปดสิงหาคมหกแปด คนเยอะมาก แบบวันนี้เด็กมาทัศนศึกษาหรือว่ามาจากจังหวัดอื่นๆเยอะมาก ห้าพันคน มีตั้งแต่อนุบาลยันมหก เฮ้ย จริงๆเหนื่อยเสียงมากเลยนะ เสียงมันดังมาก แต่ก็สนุกดี โอ้โห รู้ซึ้งเลยอ่ะเนี่ย คืออย่างน้อยวันนี้ที่ชอบก็คือว่า ท้องฟ้าตอนเช้าสวยดี แล้วก็อากาศตอนบ่ายจะร้อนไปหน่อย แต่ว่า ตอนเย็นมันก็เริ่ม ก็เริ่มไม่ร้อนแล้ว เพราะฝนตกหนักมาก ไอสิ่งที่เจอวันนี้ที่น่ารัก ก็คือมีคุณยายพาหลานมาเล่น แล้วก็มานั่งรอ เหมือนแบบพ่อแม่ผู้ปกครองมั้งมานั่งรอลูกเล่นเครื่องเล่นอ่ะ เออ น่ารักดี แล้วก็ รู้สึกว่า ข้าวไก่วิงแซบ เค เอฟ ซี ตอนเที่ยงแม่งโคตรอร่อยเลย นอกนอกจากนั้นเครื่องเล่นก็ <laughs> เทอร์นาโดที่ตั้งใจไปเล่น เออ เทอร์นาโดเล่นกับเฟิร์นสองคน เพลงบูมแบมอยู่ข้างล่าง คอยถ่ายคลิปให้ เออ มึนไปหมดอะมึนไปหน่อย ไวกิ้งอดเล่นนะคะ ฝนตกตอนเย็น feel feel มันเหมือนเขียนบันทึกประจำวันอะวันเนี้ยก็คืออยากเขียนไว้ว่ามาเที่ยว DREAM WORLD แค่นั้นแหละ คือเราแค่อยากเล่าว่ามัน มันมีอะไรเล็กๆที่เห็นวันนี้แล้วรู้สึกชอบ แล้วก็สนุกดี อาจจะมีฝนตก ไม่ได้เล่นเครื่องเล่นที่อยากเล่นตอนเย็น แล้วก็ เดินทางเหนื่อยนิดนึง <laughs> บันทึกเอาไว้วันนี้ว่ามีความสุขดี แล้ววันนี้ไอเยบิดไม่ยอมมาเที่ยวด้วย ก็เดี๋ยวจะให้มันร้องเพลงปิดคลิปนี้แล้วกัน
Spend some time away, getting ready for the day you're born again. Spend some time alone,
อีกอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกว่า
understand you soon
ให้ให้แค่อยากบอกเตือนเตือนตัวเองว่า วันนี้ก็คือวันนี้ เมื่อวานก็คือเมื่อวาน พรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้ ก็เราอยู่วันนี้อยู่ก็
Alone again.
Alone.
ทำไมเพลงมึงซึ้งจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูขออีกอีกห้าวิแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเพลงหนึ่ง